พอกันทีกับไอ้ดรากูน E เนี่ยแต่ถ้าจะเป็นดรากูนตีเนี่ยจะเป็น combo อะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่า combo ดรากูนให้ฟังกันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเราดูกันเลย ว้าว อันดับแรกนะครับก็คือ combo บิด L นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง combo ยอดฮิตของดรากูนตัวบิด L นะครับข้อดีของมันเนี่ยมันจะสามารถโจมตีได้รุนแรงมากๆ เพราะว่าตัวเฟืองในการไต่ Extreme Line เนี่ยมันจะเยอะ แล้วด้วยที่ตัวบิดนะครับมันจะมีหน้าตัดที่กว้างพอสมควร มันจะทำให้คุณสมบัติในการดูดหมุนของดรากูนในช่วงท้ายเกมนะครับมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าวิธี play ดรากูน L นะครับผมเราจะใช้วิธีการเล่นหรือว่าวิธีการ shoot ยังไงบ้างมี สอง วิธีมาแนะนำกันวันนี้ไปดูกัน ซึ่งวิธีการแรกนะครับ เวลาที่เราเจอพวกวีลอสหรืออะไรเงี้ยครับที่เราตีออกยากๆเนี่ยให้เรา shoot ตรงเลยนะครับเพื่อให้มันเกิดการควงและ Extreme Dash อย่างรุนแรงนะครับ
คือตอนตั้งมือให้เราตั้งให้ตรงเข้ากับตัวสนามเลยนะครับ แล้วก็ two one go shoot
shoot เลยครับเพื่อให้มันเกิดการควงตีอย่างนี้นะครับ
อ่า มันจะคุ้มกว่าในการ Extreme Dash นะครับ แล้วก็ใช้แรงโจมตีในช่วงต้นเกมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตีแบบว่าเออพวกเบเบที่มันมีพลังป้องกันสูงหรือว่าอยู่ได้นานครับ
ส่วนวิธี shoot แบบที่สองนะครับคือมันจะไม่ใช่ Extreme Dash โจมตีตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการ shoot เอียงนิดนึงเนาะเพื่อให้มันเกิดการเหวี่ยงตีนะครับซึ่งคือรูปแบบการโจมตีนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับ Dragoon E นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราสามารถหลบการโจมตีของพวกเบเบสายตีได้ดีมากเลย แล้วก็ไปปิดเขาในช่วงท้ายเกมนะครับ
three two one shoot อ่ะเห็นไหม เห็นไหมว่าดรากูนเนี่ยคือมันจะไม่ได้วิ่งตาม Extreme Line นะครับคือแต่มันจะเป็นการตีต่อเนื่องเนี่ยเหวี่ยงตีเหวี่ยงตีเหมือนกับดรากูน E เลยนะรูปแบบคล้ายๆกันคือซึ่งคือเป็นเทคนิคเวลาที่เราเจอสายตีนะ เราใช้เทคนิคเนี่ย win rate ชนะเยอะมากๆ
ตัวนี้ combo นะครับเราจะใช้เป็นบิดพอยนะ ข้อดีของบิดพอยก็คือมันจะทำให้การ Extreme Dash เนี่ยสวยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยจะไหลออกเองด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือในช่วงท้ายเกมนะครับในการดูดหมุนเนี่ยมันอาจจะดูดหมุนได้น้อยกว่าบิด L หรือว่าบิด E นะครับผมแต่ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ชอบ Extreme Dash สวยๆแล้วเอา
ดูลายการวิ่งของพอยให้ดีนะ โอเค three two one go shoot มาดูการวิ่งของพอยนะฟึบเห็นไหมพอยมันจะวิ่งสวยมากท้ายเกมอ่ะมันจะยังมีแรงเหลืออยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูดหมุนเท่าตัวบิด L หรือว่าบิด E เนี่ย แต่เห็นไหมความนิ่งของมันนะครับ มันจะทำให้มันเนี่ยเล่นได้เสถียรมากขึ้น
และนี่ก็คือ combo ดรากูนที่นอกเหนือจากดรากูน E นะครับ ใครที่ชอบเล่นดรากูนแล้วอยากเป็นสายตีบ้างเนี่ย ไม่อยากดูดหมุนเขาแล้วนะครับสองอันนี้นะครับ เป็น combo ที่เราแนะนำสุดๆไปเลย แล้วก็ในเรื่องของ ratchet นะครับ การใช้ ห้าหกศูนย์ เนี่ยมันจะทำให้ตัวดรากูนเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น หรือถ้าใครอยากตีหนักๆนะครับ เราแนะนำเป็น หกหกศูนย์ใครได้
หรือถ้าใครอยาก
combo ตัวไหนอีกนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้ามันน่าสนใจอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับ ว้าวดรากูน